สวัสดีค่ะ ฤกษ์งามยามดีที่ใช้ขอพรประจำเดือนเมษายน พุทธศักราช 2566 นะคะ ประจำเดือนเมษายนนี้ได้แก่วันอังคารที่ 25 เมษายนนี้ค่ะ เวลา 14.50 น. ถึง 17.35 น. นะคะ บ่าย 2:50 จนถึง 5:35 ฤกษ์ที่จะให้ในครั้งนี้จะขอได้เรื่องเดียวก็คือเรื่องของเงินนะคะ ใครการเงินมีปัญหา ใครต้องการเงินก้อน ใครต้องการเงินเข้ามาให้โฟลว์มากขึ้นเรื่อยๆ ให้อธิษฐานขอพรในวันอังคารที่ 25 นี้ ในตอนบ่าย 2:50 จนถึง 5:35 นี้ได้เลยนะคะ เพราะว่าดาวศุกร์นะคะ เป็นเจ้าเรือนทั้งกดุมภะและสุภะได้ตำแหน่งเกษตรนะคะ และมีเจ้าเรือนปัตตนินะคะ เป็นดาวพฤหัสได้ตำแหน่งราชา เพราะฉะนั้นใครติดขัดเรื่องเงิน ใครอยากได้เงินทองนะคะ ตั้งจิตอธิษฐานดีๆ จะตรงกับช่วงทำงาน หรือถ้าใครเป็นนักเรียนนักศึกษาจะหยุดอยู่ที่บ้านก็ไม่เป็นไรนะคะ ทำใจนิ่งๆ นั่งให้สบายๆ ดูว่าตอนนี้ตัวเองอยู่ที่ไหน อย่าลืมนะคะ แจ้งชื่อ นามสกุล วันเดือนปีเกิด เวลาตกฟากนะคะ สถานที่เกิด แล้วก็ให้เห็นว่าตอนเนี้ยมัดผม ปล่อยผม ใส่เสื้อสีอะไร มีดอกหรือเปล่า เป็นริ้ว เป็นลายสก๊อตหรือเปล่า มีเสื้อคลุมหรือเปล่านะคะ ทำท่าอิริยาบถไหนอยู่ นั่งผ่อนคลายสบายๆ หรืออยู่บนระหว่างการเดินทาง มองให้เห็นภาพตัวเองชัดๆ และอธิษฐานขอเรื่องเงินนะคะ ขอให้การเงินที่ติดขัด ขอให้มีแสงสว่าง ขอให้มีเงินก้อนเข้ามา ใครที่จะรับเงินจากการค่านายหน้า อยากได้เท่าไหร่ให้อธิษฐานขอไป ใครที่อยากถูกลอตเตอรี่รางวัลที่เท่าไหร่ในงวดของวันที่ 2 พฤษภาก็ให้อธิษฐานลงไป คำอธิษฐาน คำขอพรต้องชัดเจนนะคะ ที่สำคัญจะต้องไม่เหนือกว่าชะตาตัวเอง เช่นตอนเนี้ยเรามี 100 เรามี 1,000 เรามี 10,000 เรามี 100,000 ไม่ว่าเราจะมีเท่าไหร่ก็แล้วแต่ แล้วลองดูว่าไอ้ผลของการกระทำที่เราทำหรือที่เรารออ่ะ มันจะได้กี่ทวีคูณ เช่นถ้าเรามี 10,000 เราอยากได้มาเป็น 100,000 ภายในกี่วัน อันเนี้ยในความเป็นจริงปกติเราทำได้ไหมนะคะ ไม่ใช่ว่าเรามี 100 แล้วเราขอ 100,000 ภายในพรุ่งนี้ แล้วเรานั่งเฉยๆนอนเฉยๆ อันเนี้ยคำอธิษฐานจะไม่ได้ผลนะคะ การอธิษฐานฤกษ์เราคัดสรรให้แล้ว วันเราคัดสรรให้แล้ว เพียงแต่ว่าบางอย่างก็จะไม่ใช่แบบนั่งหายใจทิ้งหรือแบบดีดนิ้วเราได้เลย เราต้องลงมือทำด้วยนะคะ ขอให้ทุกท่านทุกคนประสบความสำเร็จ มีแสงสว่างทั้งทางโลกและทางธรรม การเงินไหลไหลเข้ามาไม่ขาดสายนะคะ พลิกชะตา พลิกชีวิต รุ่งเรืองร่ำรวยค่ะ โชคดีค่ะ สำเร็จสมปรารถนานะคะ